I was busy thinking.
ดีครับวันนี้เรามาที่แอป Meitu นะครับ มีเพื่อนๆอยากให้อธิบายเรื่องการทำสไลด์โชว์นะครับในแอป Meitu นะครับสไลด์โชว์ก็คือเอ่อเอารูปภาพมาต่อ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 กันทำเป็นวิดีโอนะครับเขาเรียกสไลด์โชว์นะครับโอเค เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ เปิดแอป Meitu เลยนะครับ เปิดมานะครับอ่าไอตรงนี้มีเอฟเฟกต์ผีเสื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยวรีวิวนะเอาเอาสไลด์โชว์ก่อนนะครับ หน้านี้นะครับเราจะใช้คำสั่งวิดีโอนะครับ กดไปที่วิดีโอนะครับ เพื่อไปเลือกภาพนิ่งนะครับ มาใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเอ่อเซตที่ไปคาเฟ่กันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นธีมเดียวกันนะครับอ่ะผมลองเลือกปุ๊บมันก็จะเลือกได้หลายรูปนะครับ เลือกเลยปุ๊บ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 อ่ะกี่รูปแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ มันขึ้นเวลาบอกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงวิดีโอกับรูปภาพใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เอาวิดีโอที่เป็นภาพถ่ายอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็กดเริ่มนะครับ มันก็จะเรียงให้เราเรียบร้อยนะครับ ลองเพย์ดู มันก็จะเรียงปุ๊บภาพละสามวินะครับ มันก็จะตัดแบบเป็นเฟดชึบอันนี้ผมเรียกคัดชนนะ ไม่รู้ที่อื่นเรียกอะไรนะครับ ก็คือภาพเปลี่ยนภาพแบบปึ๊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 บนะครับ เราสามารถเรียกคำสั่งเขาเรียกว่า transition นะครับ กดเข้าไปครับ ตรงรอยต่อนะครับ แล้วก็เลือก มันก็จะมีคำสั่ง เวลาภาพรอยต่อของหนึ่งภาพกับภาพสองอ่ะ มันก็จะมีคำสั่งเฟดแบบนี้ครับปึ๊บอ่าลองเลือกเล่นดูนะครับ มีหลายแบบนะครับเนี่ยกดแล้วก็ลองเลือกดูครับ มีเยอะมากนะครับเอออันนี้สวยนะเพื่อนๆที่เป็นจุ๊บๆเนี่ยมันคือแบบ อ่าเดี๋ยวดูเองแล้วกันอย่างเงี้ยปึ๊บเห็นไหมครับ เออ เยอะกว่าแอปอื่นนะครับ แอปอื่นนี่มีแต่แบบธรรมดานะครับ แอปนี้คือจัดเต็มให้เลยนะครับ ไม่กักนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับอ่าลองเลือกหลายๆอันดูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอ่ะผมจะเลือกหลายๆอันแล้วกันมันจะดูหลากหลายหน่อยอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมลองเพย์ดูปึ๊บเปลี่ยนภาพฟิ้งเปลี่ยนภาพฟึบอ่าไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราทำอะไรได้อีกนะครับ เราก็สามารถแก้ไขนะครับ นี่ตัดนู่นนี่นั่นนะครับหดอะไรแบบนี้ครับ ได้หมดนะครับอ่าแต่เราไม่เจาะลึกนะ ผมเอาง่ายๆนะครับ ง่ายๆก็คือเอาแค่วิดีโอมาต่อกันนะครับ แล้วก็เลือก transition ก็พอนะครับ แล้วก็ใช้ฟิลเตอร์นะครับ ปรับสีหน่อยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อนำไปใช้ทั้งคลิปทั้งหมดนะครับ มันก็จะติดเอฟเฟกต์นี้ทั้งหมด อ่า เอาสั้นๆ ง่ายๆพอครับ ไม่ต้องไปให้มันยากนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ง่ายๆนะครับ เอาลง ไอ จี ลง Instagram นะครับ ก็มีความงามนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ารูปของเรามันไม่ใช่คนอย่างเดียวนะครับ มันมีแบบวิวด้วยนะครับ สามารถใส่กรอบอ่ะอันนี้อาจจะสำคัญหน่อย เห็นไหมเลือกกรอบได้นะครับ กรอบนะครับ ถ้าจะใช้แบบนี้ก็คือลากให้มันคุมทั้งหมดนะครับ มันจะได้ใช้ทั้งคลิปนะครับ ได้ไหมเดี๋ยวนะ ผมไม่สามไม่แน่ใจว่ามันจะลากได้ไหมไม่ได้อะผมกดไม่ได้อะกดค้างแล้วก็เลื่อนไปทีกดค้างแล้วเลื่อนได้ แล้วก็ดึงได้ไหมไม่ได้เหรอเออดึงไม่ได้ครับ เอ้าอะไรวะเนี่ย เพิ่มกรอบแล้วถ้าเลือกเป็นเพิ่มกรอบล่ะเอออันนี้ดึงได้อ๋อมันเหมือนมันเหมือนสุดที่ไม่กี่วินะครับอย่างเงี้ยอ๋อได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะถ้าถ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเอาเป็นคลิปคลิปแบบนี้ก็ได้มันน่าจะมาให้แค่สามวิตามคลิปแบบเนี้ยอ่าถ้างั้นเราก็เลือกทีละอันก็ได้ครับเพิ่มกรอบอ่ะได้แล้วโอ้ยนะครับอ่ะลองเพลย์อีกทีนะครับกรอบสวยนะครับฟึบนี่ฟึบฟิงฟุบส่วนเอ่อข้อความนะครับใส่เพิ่มได้นะครับแต่ว่าเลือกอย่างนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความใหม่เข้าไปภาษาอังกฤษสวยครับภาษาไทยห่วยแตกครับผมไม่เอาครับอ่ะลองเล่นดูเองแล้วกันนะแล้วก็จะมีพวกแทรกนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับแต่ที่น่าสนใจก็เป็นดนตรีนะครับกดเข้าไปที่ดนตรีก็เลือกใช้ได้นะครับจะใช้ตรงไหนก็ลากนะครับลากแบบนี้นะครับผมไม่เอานะครับถ้าเป็นเพลงเนี่ยมันจะเสี่ยงลิขสิทธิ์นะครับแล้วอันสุดท้ายครับเอฟเฟกต์นะครับเราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้นะครับนี่มีให้เลือกเยอะแยะนะครับลองเล่นดูนะครับอย่างสมมุติเราเอาแบบจะให้คลิปมันฟุ้งฟิ้งตลอดคลิปแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมกดทีหนึ่งแล้วก็ลากเหมือนเดิมลากไปสุดคลิปเหมือนเดิมอ่ะมันก็จะฟุ้งฟิ้งทั้งคลิปเห็นไหมครับอ่าอันนี้ผมเอาเพลงออกนะอ่าเสร็จแล้วเซฟเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถูกมาแล้วก็บันทึกและแชร์เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเซฟได้หรือเปล่านะครับโอ้เซฟอย่างเร็วนะครับเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันเซฟให้เราไหมมาแล้วครับฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง โอเค สรุปทำได้นะครับ เพื่อนๆ ลองเล่นดูนะครับทำสไลด์โชว์ก็สวยไม่แพ้กับวิดีโอนะครับ อ่า โอเคนะครับ นี่เป็นไอเดียชอบคอนเทนต์ผมกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ